นกโพระดกสี่ชนิดที่สำรวจพบในอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ นกโพระดกที่พบในประเทศไทยมีทั้งหมด สิบห้า ชนิด ได้แก่ หนึ่ง นกโพระดกหนวดแดง สอง นกตั้งล้อ สาม นกโพระดกธรรมดา สี่ นกโพระดกหูเขียว ห้า นกโพระดกเคราเหลือง หก นกโพระดกหลากสี เจ็ด นกโพระดกคางแดง แปด นกโพระดกคางเหลือง เก้า นกโพระดกคิ้วดำ สิบ นกโพระดกคอสีฟ้า สิบเอ็ด นกโพระดกคอสีฟ้าเคราดำ สิบสอง นกโพระดกหัวเหลือง สิบสาม นกโพระดกหน้าผากดำ สิบสี่ นกตีทอง สิบห้า นกจอกป่าหัวโต นกโพระดกที่สำรวจพบในอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ข้อมูลณวันที่ สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบแล้ว สี่ ชนิดคือ หนึ่ง นกโพระดกหูเขียว สอง นกโพระดกหน้าผากดำ สาม นกโพระดกธรรมดา สี่ นกตีทอง โดยนกโพระดกธรรมดากับนกตีทองนั้นสามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามสวนสาธารณะในเมือง หมู่บ้าน พื้นที่ทำการเกษตร นกโพระดกธรรมดาจะพบเห็นได้ในป่าด้วย ส่วนนกโพระดกหัวเขียวกับนกโพระดกหน้าผากดำมักพบอยู่แต่ในป่าตั้งแต่ชายป่าเข้าไปถึงป่าลึก นกโพระดกทั่วไปมีลักษณะจะงอยปากหนาใหญ่ และมีขนที่โคนปาก ร้องเสียงดัง ได้ยินไปไกล ลำตัวอ้วนป้อม ส่วนหัวมีขนาดใหญ่ มีสีสันสวยงาม มีทั้งหมด ยี่สิบหก ชนิด พบทั่วไปในทวีปเอเชีย ตั้งแต่ทิเบต จนถึงอินโดนีเซีย พบมากในคาบสมุทรมาลายู และเกาะสุมาตรา นกโพระดกจะทำรังในโพรงไม้ ด้วยการเจาะไม้ให้เป็นรูเหมือนกับนกหัวขวาน ซึ่งเป็นนกในอันดับเดียวกัน แต่โพรงของนกโพระดกจะมีขนาดพอดีตัว ทำให้การเข้าออกบางครั้งทำได้ไม่คล่องตัวเท่านกหัวขวาน วางไข่ครั้งละ สองถึงสี่ ฟอง ใช้เวลาฟักตัวประมาณ สิบสามถึงสิบห้า วัน เป็นนกที่กินผลไม้ เช่น ลูกไทร ลูกโพ ลูกมะเดื่อฝรั่ง และแมลงเป็นอาหาร นอกจากนี้แล้วยังพบว่ามันยังชอบกินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้อีกด้วย โดยเฉพาะดอกทองหลางป่า ดอกงิ้วป่า เป็นต้น นกโพระดกธรรมดาบางครั้งเห็นมันรวมตัวกันเป็นฝูงราว ห้าถึงเจ็ด ตัว ซึ่งไม่บ่อยนักที่จะเห็นพวกมันรวมฝูงกันแบบนี้ โดยส่วนมากมักได้ยินเสียงดังมาแต่ไกล หากแต่เดินตามทิศทางของเสียงก็ยากที่จะเห็นตัวของมัน เพราะเสียงที่ดังก้องทำให้จับทิศทางไม่ถูก และเมื่อเดินเข้าไปใกล้ นกโพระดกธรรมดามันมักเห็นคนก่อน แล้วก็บินหนีไปที่อื่น ซึ่งก็เป็นส่วนมากของนกป่าที่ระแวดระวังภัยค่อนข้างสูง ส่วนเจ้านกตีทองก็ส่งเสียงร้องก้องทุ่งเช่นกัน มันร้องเสียงป๊อก ป๊อก ป๊อก เป็นจังหวะแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจเสียงรถต่างๆที่วิ่งไปมาแต่อย่างใด นกโพระดกหูเขียว อีกชื่อหนึ่งคือนกกู่เต้น มันกำลังกินลูกไทรสุกสีแดง มันไต่ไปตามกิ่งไม้อย่างช้าๆ จิกกินลูกไทรสุกขนาดพอเหมาะกับการกลืนกินลงไปทั้งลูกอย่างสบายๆ นอกจากนี้มันยังกินกลีบดอกไม้ น้ำหวานดอกไม้ แมลง ตัวหนอน และสัตว์ขนาดเล็กอื่นๆ เป็นอาหารอีกด้วยครับ ยังไม่สามารถบันทึกเสียงร้องของมันได้ คล้ายนกโพระดกธรรมดา แต่ปากสีดำโคนปากเหลือง ขนลำตัวสีเขียว หัวและอกมีลายขีด สีน้ำตาลเข้ม ทองสีเขียวจางๆ แก้มและขนคลุมหูสีเขียว คอด้านข้างมีแถบสีแดงเล็กๆ โพระดกหูเขียวขนาดไม่ใหญ่ เท่าโพระดกธรรมดา หากเดาด้วยสายตาก็อาจประมาณนกตีทองครับ ชอบออกหากินเดี่ยวๆ โพระดกหูเขียวเริ่มจับคู่ผสมพันธุ์ทำรังในโพรงไม้ เจาะโพรงด้วยปากแข็งแรง และวางไข่ช่วงฤดูร้อนต่อฤดูฝน วางไข่ครั้งละ สองถึงสี่ ฟอง ใช้เวลาฟักไข่ สิบสามถึงสิบห้า วัน เมื่อลูกนกออกก็ตอนเข้าต้นฝน ผลไม้และแมลงมีมาก นกโพระดกหน้าผากดำ มีภาพไม่มาก พบเห็นไม่บ่อย แถมถ่ายภาพมันได้ในระยะไกลด้วยครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่นำภาพไม่ชัดมาให้ชมกัน โพระดกหน้าผากดำมีลักษณะดังนี้คือ หัวและกระหม่อมสีฟ้า หน้าผากสีดำ แถบตาดำ มุมปากมีแถบสีเหลือง ต่อด้วยแถบสีดำ ข้างท้ายทอยมีแถบสีแดงเล็ก คอสีฟ้ามีจุดดำเล็กๆ ถิ่นอาศัย ป่าเบญจพรรณ ป่าดิบชื้น ดิบแล้ง กระจายพันธุ์ตั้งแต่อินเดียตะวันออกไปจนถึงจีนตะวันตกเฉียงใต้ และหมู่เกาะซุนดาใหญ่ และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็สามารถพบเห็นได้ทั่วไปครับ นกโพระดกธรรมดาในพื้นที่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษมีปริมาณมาก อาศัยเป็นนกประจำถิ่นได้ทั้งในชุมชนเมือง ชนบท ชายป่าเข้าไปไม่ลึกมากนัก รูปร่างลักษณะบริเวณหัว คอหอย และอกเป็นลายเกล็ดสีน้ำตาลอ่อนแกมเหลือง มีลายขีดสีน้ำตาลเข้ม ปากสีเหลืองส้ม วงรอบเบ้าตาสีเหลือง ขนลำตัวสีเขียว ถิ่นอาศัยป่าเต็งรัง ป่าโปร่ง สวนผลไม้ต่างๆ ที่ราบถึงความสูง แปดร้อย เมตร การจับคู่สร้างรังวางไข่จะเริ่มขึ้นในช่วงฤดูร้อนต่อฤดูฝน โดยทั้งคู่จะช่วยกันขุดโพรงตามต้นไม้เนื้ออ่อน หรือไม้ผุ มีไข่ราว สองถึงสี่ ฟองต่อรัง การฟักไข่พ่อกับแม่นกก็ช่วยกันฟักไข่ และช่วยกันเลี้ยงลูกอีกประมาณหนึ่งเดือน ลูกๆถึงจะแข็งแรงพอที่จะทิ้งรังออกไปหากินเองได้ต่อไปครับ นับว่านกโพระดกธรรมดา มันก็เป็นนกคู่สร้างคู่สมกันไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ